บนเวทีแห่งนี้นะครับ We are going to welcome the Bangkok
ข้างในดีกว่า ไม่หนูเอาว่านั้นไปไหม หนูเดินไปหนูเอาอันนี้ออกไหม บอกอยู่เดวที่สั่งเดว ไม่อ้วนไม่อ้วนไม่อ้วน ไม่บอกไม่ซีเรียสนะ เออ เร็วเร็ว มาให้กำลังใจนะยังไม่เสร็จไม่เหนื่อย ได้เจอหนูก็หายเหนื่อยละ เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ ดูดูดู ก็ยืนดูเด็กกันแบบเขาจะรอเรา เพื่อนน้องสักลูก คือน้องหนุนได้ เดี๋ยวเห็น เอาพี่เสือ เอ้าติดหัวพี่ไปเมื่อกี้
เดี๋ยวนี้เป็นหนูเยอะหรอ
ไม่เห็นดีว่าชุด
จะจะไปที่นู่นแต่ว่ามันไปยากมากเลยอ่ะ
ข้าวหลามเปรี้ยว เป็นข้าวหลามเปรี้ยวอ่ะ พี่แซวข้าวหลามเปรี้ยว
เก่ามาเมื่อกี้นะ ขอจับกันใหญ่เลย
ชมพูเกาเหรอ
ไหนหน้าหลูอะลูก เออโอเคค่ะ
ต้นแขนมาไกลๆหน่อย
แขนสั้นแขนสั้น เอ็นดูคนเถอะ
อ้าวคนนี้คนนี้ด้วยคนนี้ด้วยเอาให้เขาหน่อยให้เขาหน่อยเร็วๆ
พี่นกไปถ่ายรูปเร็วพี่นกเร็ว อันนี้ใครเราพี่นกพี่นก ถ่ายรูปเดียวกัน
โอ๊ยต้องเขิน
พี่คิดว่าชมพูจะไปเต้นหน้าหมอลำแล้วเนี่ย พี่อุตส่าห์ไปรอหน้ารถแห่
อะไรนะคะ
พี่คิดว่าหนูจะไปเต้นหมอลำพี่ไปรอหน้ารถแห่อะ
อยากไปค่ะแต่ว่าหนูไม่สามารถไปได้จริงๆค่ะที่จอดรถนานมากแล้วทุกอย่างต้องแบกของเองต้องอะไรเอง พี่คิดดูนะหนูไปของในสภาพแบบนี้เรานั่ง
นิ่งได้ไหมลูก
จะไปได้ยังไง
โอ้โหไวรัลเลยนะถ้านั่งวินมอเตอร์ไซค์
โอ้ปีกผุบผลับผุบผลับเลยลูก
ไม่ไหว ช่วยหน่อยไม่ไหวอ่ะ ช่วยหน่อย
โอ้ย
พี่มินไม่กล้าหรอก
เอ๊ะ ไปก่อนเนี่ยเอานี่มาเล่าให้แก
นี่เราจะติดกำแพงแล้วนะคะ
จะทะลุไปตรงนี้
กลับไปยังไม่มากลับเป็นงาน
อ้าวของใครอ่ะ
หนูจะไม่ถ่าย โอเค
ยังไงดี
ถ่ายสิวอะดูดิ
ถ่ายบ่อยแล้วบอกดีถ่ายบ่อยแล้ว อย่าเพิ่งไปดิไปด้วยกันนะ
ไม่มีที่ใคร เกรงใจเขาแบบ
นี่สปอต ก็ตอนปี ตอนหากี่ปี
พอละ เมมเต็มเลย เอ้า
มาแล้ว
เรียกไม่เหรอ
เจอบ่อยแล้วนะ
เต็มเหรอ ตัวมัน ใช่แล้วแหละเพราะว่าเราถ่ายรูปตอนวิ่งไปเยอะ
พี่จิมมี่จอดรถหมอชิดเหรอ
ใช่ค่ะ บี ที เอส หมอชิดแล้วก็นั่ง บี ที เอส กันมา เพราะว่าถ้าเข้ามาข้างในอ่ะมันน่าจะลำบากมันมันไม่มี
ไม่รถเข้ามาแล้ว
ก็เลยว่าเดี๋ยว ไปนั่ง บี ที เอส ไปเอารถ เพราะว่าไปเข้าที่พัก
เอ้า
เป็นอะไรอ๋อเป็นรอย
เป็นรอยอ่ะ เอาพี่ช่วย
นี่เรา
โอ้โทษค่ะ ป้ายเอาป้าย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 
โยโย่
เอาดิ สยาม
เดี๋ยวเขาก็เดินมาใช่ไหม ตัวเล็กมากเลย
แอดมินนะ มีพี่เสือพยัคฆ์นะ มีขุนศึกนะ เราชื่ออะไรนะ
ไม่บอก
เป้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  Happy birthday to you นะคะ ขอให้ปีนี้เป็นปีที่น่ารัก
คน
ทำไม
คนจะเกิดหมดเลยใช่ไหมเนี่ย
เออคือหนีหลายเดือน
หนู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 ชักบัตรประชาชนเลย
โอ้ยมึง
น้องวันที่สิบห้าค่ะ
ลงนรกเสียเธอที่รักฉันจะหลงทางเธอ เวลาของเธอหมดแล้ว
โอ้ยบายเยี่ยม
บอกมา
ฮะ
เราก็ไปสักทีแล้ว
ไปทั้งทีอะมึงอะไปทั้งทีสิคะ
อยากไปอ่ะ อยากไปไปหาอะไรกินไปแล้ว
มา เขาถึงร้านแล้วยังไม่ถึงเลยพี่
ไปก่อน บ๊ายบาย
ได้ค่ะลูกชายบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
เอาค่ะ
พี่ชมพี่มิ้นเขาทิ้งเขาทิ้งคู่มาเลยนะคะ เลยเหรอน่าเสียดายนะ
พี่ชมสำคัญกว่าค่ะพี่ชมสำคัญกว่า
จะเป็นลมแล้ว
ผมเพิ่งมีงานมาผมไม่ค่อยจะมา เยมิมอาจจะต้องเลิกคบแล้วยายฟิล์ม ตัดออกจากกลุ่ม ไม่ได้ไปด้วยหรอ
ไปไหน
พี่ขอไม่พอหนูรอ